ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะ พาเพื่อนๆมาดู ถั่วพูครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ปลูกไปได้ระยะหนึ่ง เคยลงคลิปไปแล้วว่า มีแต่ดอกนะครับไม่ติดฝักหรือว่าไม่ติดผล แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีติดผลแล้วครับ ก็เริ่มติดผลแล้วก็ ถือว่าโอเค แต่ว่าในส่วนของดอก เยอะมากนะครับดอกเยอะมากถั่วพู ก็ไม่ได้บำรุงอะไรนะครับ เป็นตามธรรมชาติ ดอกติดเยอะมาก แล้วก็มีบางส่วนก็ร่วงไปบ้าง มีบางส่วนก็ติดฝัก นะครับ อันนี้เมื่อวานฝนตกอันนี้ฝักนี่ไม่ได้ดู ประมาณ 3-4 วันฝักโตแล้วครับ นี่น่าจะเก็บได้แล้วฝัก อันนี้เป็นถั่วที่ปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ นี่ ติดฝัก นะครับโอ้โหติดดอกเยอะมากในดอก จะติดยันพื้นเลยครับดอก ดกมาก แต่ไม่รู้จะติดฝักหรือเปล่านะดอก แต่ก็มีบางส่วนที่ติดแล้วนะครับ ไม่ได้บำรุงอะไรไม่รู้ว่าต้องบำรุงอะไรหรือเปล่า ก็ปลูกแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ไม่ได้บำรุงอะไร แต่ก็น่าจะมีดอกร่วงบ้างเพราะว่า เห็นมีหล่นตามพื้นนะครับ ก็ไม่รู้จะติดฝักมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วล่ะ แต่ไม่รู้จะติดมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามีบางส่วนเห็น นี่ครับนี่อันนี้ตกลงพื้นนี่ดอก ร่วงลงพื้นก็มีบ้างนะครับ ก็เลยพามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ถั่วพู ถ้า เพื่อนๆ จะปลูกไว้กินเองก็แนะนำนะครับถั่วพูก็ปลูกไม่ยากนะครับอันนี้ก็ปลูก ไม่ได้บำรุงหรือว่าใส่ปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษนะครับ มันก็งาม แล้วก็ฝนช่วงนี้ตกบ่อยด้วย นะครับก็เลยอาจจะ ทำให้ถั่ว ชอบแล้วก็ แมลงก็ไม่รบกวนนะครับถั่วพูปลูก ก็ไม่เห็นมีแมลงอะไรมารบกวน ก็ดีครับ ก็เขาจะไปอยู่ใน อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวชุดนี้ก็โอเคครับ ก็ถือว่าติดค่อนข้างเยอะอยู่ ก็เก็บไปเกือบทุกวันครับเนี่ย มีอยู่ไม่ถึง 10 ต้นที่ปลูกลองปลูกไว้นะครับ ก็ติดฝักเยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าปลูกกินเองก็พอครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไร ปลูกปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ ก็มาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ถั่วพูและถั่วฝักยาวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่ลงไว้ใหม่นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 10 กว่าต้น งามครับ ได้ผลไปไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือใส่ยาอะไรทั้งนั้นนะครับ ปลูกปล่อยตามธรรมชาติ งามมากนะครับ ดูใบอ่อน อันนี้ก็เป็นรุ่นที่2 พอรุ่นนี้หมด ชุดนี้ก็น่าจะโตขึ้นพอดีนะครับ ก็จะพยายามปลูกเพื่อที่จะให้มีกินตลอดนะครับ ส่วนถั่วพูเขาว่ามันน่าจะอายุการเก็บอยู่ได้นานก็เลย ยังไม่มีปลูกสำรองปล่อยชุดนี้ก่อน เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มติดฝักครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะปลูกก็แนะนำนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับ ถั่วพูโอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ